สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามารับชมใน EP ที่ 37 นี้นะคะ สวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 37 แม่ค้าถ่ายทำคลิปไว้วันศุกร์ที่ 27 มกราคม เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ที่ 28 มกราคมนะคะ ทางสวนของเรานะคะจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านจ้า ซึ่งในคลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 37 แม่ค้า จัดเป็นชุดโปรสุดคุ้มมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง 15 ชุดด้วยกันนะคะ ใน 1 ชุดมี 4 ต้น พร้อมโอน 300 บาทรวมส่งค่ะ และสำหรับลูกค้าที่เก็บเงินปลายทางนะคะ แม่ค้าจัดโปรให้ที่ 320 บาทรวมส่งค่ะ ช่องทางการติดต่อ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0830541875 ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักไลน์ทิ้งไว้นะคะ ถ้าแม่ค้าว่างแล้วจะกลับไปตอบให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ใน EP ที่ 37 นี้มีอะไรกันบ้าง ตามมาดูกันเลยจ้า ชุดที่ 1 ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชุดนี้มีอะไรกันบ้างจ้า เริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะแม่ค้าจัดดาวเคียงดินให้ 1 ต้นนะคะ ต้นนี้เป็นฟอร์มใบดกนะคะ ลูกค้านะแล้วก็เหมาะสำหรับกับการเลี้ยงนอกตู้ด้วยนะคะ ต้นที่2นะคะ ต้นนี้นะแม่ค้าจัด9ทับนะคะ ตัวนี้ป้ายแล้วนะคะ ลูกค้านะค่ะป้ายสวยเลยนะคะ ต้นที่3นะคะ ต้นนี้นะเป็นลูกไม้เม็ดชมพูนะคะ จะมีจุดเด่นที่เม็ดชมพูตรงนี้นะคะ คือเป็นจะเป็นไม้ใบไทยนะคะ สวยมากๆค่ะ แล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ค่ะส่วนต้นสุดท้ายนะคะ ต้นที่4นะ แม่ค้าจัดเจ้าหญิงให้1ต้นค่ะ ค่ะสำหรับไม้ใน EP ชุดที่ 37 นี้นะคะ แม่ค้าจัดโปรชุดมาให้ 4 ต้นนะคะ มีทั้งหมด 15 ชุดนะ ลูกค้าพร้อมโอน 300 บาทรวมส่งค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะ รับไปในโปรที่ 320 บาทรวมส่งค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่ 2 นะคะ สำหรับชุดที่ 2 นะคะ แม่ค้าจัด9ทับนะคะ ตัวนี้ป้ายสวยเลยนะคะค่ะ จัดให้ 1 ต้นจ้า ต้นที่2นะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าทิพวาลีนะคะ น้องเป็นทรงใบยาวนะคะ ตัวนี้ พื้นสีแดงนะคะ กระดูกแดงนะคะ ถือว่าเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ โทนสีนะนี้นะ เพราะว่าแม่ค้าเลี้ยงนอกตู้เช่นกันค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ฟอร์มนี้นะค่ะ และต้นที่3นะคะเป็นลูกไม้แม่ชมพูนะจ๊ะแม่ค้าจัดให้1ต้นค่ะ และต้นสุดท้ายนะคะ ต้นนี้นะเป็นไม้กาบซึ่งไม่มีชื่อนะคะโตไปนะคะบอกเลยว่ากาบใหญ่นะคะ ใบแบบใหญ่มากๆเลยนะคะต้นนี้นะค่ะใครที่ชอบสะสมบอนกาบนะต้นนี้น่าเลี้ยงอีกเช่นกันค่ะ ค่ะหน้าไม้ทั้ง4ต้นนี้นะคะ แม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่2ค่ะ ชุดที่3นะคะ สำหรับชุดที่3นะคะแม่ค้าจัดชายชนป้ายนะคะตัวนี้หลอดใหม่เลยนะคะติดป้ายนะสวยอีกหนึ่งต้นนะคะไม่มีหลุดนะคะลูกค้านะต้นที่2นะคะต้นนี้เป็นไม้ด่างนะมีชื่อว่า หลวงปู่สิทธิ์นะคะเป็นทรงบอนกาบนะลูกค้านะและต้นที่3นะคะแม่ค้าจัดพันดาวนะคะเม็ดแดงเด่นเลยค่ะลูกค้านะต้นนี้นะ และต้นที่4นะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัดนางฟ้าจำแรงนะคะทรงใบดกให้1ต้นจ้าค่ะหน้าไม้ทั้ง4ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่3ค่ะมาต่อกันที่ชุดที่4นะคะ ค่ะสำหรับชุดที่4นะคะแม่ค้าจัดไม้ด่างนะคะเป็นยอดมงกุฎให้1ต้นค่ะต้นที่2นะคะต้นนี้ทรงใบไทยนะคะเม็ด สีแดงนะคะเม็ดแดงนะคะกระดูกแดงเนาะมีชื่อว่าเพชรแดงนั่นเองค่ะทรงใบดกด้วยนะคะลูกค้านะ และต้นที่3นะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัดสีกาญจนาให้1ต้นนะคะต้นโตแล้วนะคะลูกค้านะลูกค้ารับไปก็สามารถขยับไซส์กระถางขึ้นเป็น6นิ้วได้เลยค่ะและต้นสุดท้ายของชุดนี้นะคะแม่ค้าจัดนิลเพชรให้1ต้นนะคะฟอร์มใบดกนะคะแล้วก็รากเดินถึงก้นกระถางแล้วนะคะสำหรับไม้นะคะไม้3ต้นนี้ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะชอบเลี้ยงนอกตู้นะคะก็สามารถเลี้ยงได้เลยนะคะ
มาต่อกันที่ชุดที่ 5 นะคะ
ค่ะในชุดที่5นะคะแม่ค้าจัดสุดรักด่างให้1ต้นจ้า และต้นที่2นะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าลาหูอมจันทร์นะคะต้นนี้ฟอร์มใบสวยแล้วนะคะลูกค้านะเมื่อโตขึ้นเดี๋ยวเม็ดขาวเขาก็จะเริ่มขึ้นมานั่นเองค่ะ3นะคะแม่ค้าจัด สีเทพารักษ์ให้1ต้นจ้าส่วนต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดหยกกำมะหยี่ให้1ต้นค่ะหน้าไม้ทั้ง4ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่5ค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่6นะคะมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ สำหรับชุดที่6นะคะแม่ค้าจัดอับสรสวรรค์นะคะป้ายแดงนะคะให้ดูหลอดใหม่ก็ป้ายนะคะลูกค้านะต้นนี้ไม่มีหลุดป้ายนะคะ และต้นที่2นะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าทิพวาลีค่ะ และต้นที่3นะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัดเพชรแดงให้อีก1ต้นค่ะส่วนต้นนี้นะคะเป็นทรงใบยาวนะคะเป็นลูกไม้นะเม็ดขาวกระดูกแดงนะคะต้นนี้คือทรงใบแข็งแรงนะคะลูกค้านะเหมาะสำหรับกับการเลี้ยงนอกตู้มากๆค่ะค่ะหน้าไม้ทั้ง4ต้นนะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่6 ค่ะ
ต่อกันที่ชุดที่ 7 นะคะ
สำหรับชุดที่7นะคะแม่ค้าจัดศิลานักปราชญ์ด่างแล้วนะคะลูกค้านะจะให้ดูลายใบนะคะต้นนี้ถือว่าเป็นฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะและต้นต่อมานะคะแม่ค้าจัดศิลาหุ้มทองให้1ต้นจ้า ต้นที่3นะคะแม่ค้าจัดนางฟ้าจำแรงให้1ต้นนะคะ ส่วนต้นที่4นะคะต้นสุดท้ายเลยนะต้นนี้มีชื่อว่าจังหวัดพัทลุงค่ะ ค่ะหน้าไม้ทั้ง4ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่7ค่ะ
สำหรับชุดที่8จ้ามีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ
ในชุดที่8นะคะแม่ค้าจัดไม้ด่างนะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัดเทพอักษราให้1ต้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มีกระโจมอบนะคะรับน้องไปแล้วนะคะสามารถอบได้เลยนะคะเพราะว่าน้องก็จะมีไซส์เป็นไซส์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะถามว่าเลี้ยงรอดไหมเลี้ยงรอดนะคะลูกค้านะแต่ถ้าอบจะดีมากๆเลยนะคะเพื่อลดการทิ้งใบของน้องนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ต้นที่2นะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัดเดือนมีนาคมให้1ต้นนะคะให้ดูลายใบใกล้ๆนะตัวนี้คือเม็ดสีสวยมากๆนะคะแล้วก็พื้นใบแดงนะคะต้นนี้เป็นทรงออกทรงใบกลมนะค่ะและต้นที่3นะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัดเจ้าพระยานาหมื่นให้1ต้นค่ะ ส่วนต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัดเจ้าหญิงให้1ต้นค่ะ ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดชอบนะคะหน้าไม้ทั้ง4ต้นนี้นะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่8ค่ะ
มาต่อกันที่ชุดที่9นะคะ
สำหรับชุดที่9นะคะแม่ค้าจัดนพเก้านะคะต้นนี้ออกลักษณะป้ายแดงนะคะและต้นต่อมานะคะแม่ค้าจัดทาบางแก้วให้1ต้นค่ะส่วนต้นที่3นะคะแม่ค้าจัดพันดาวให้1ต้นจ้าและต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัดจังหวัดพัทลุงให้1ต้นค่ะค่ะหน้าไม้ทั้ง4ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่9จ้า
ชุดที่10นะคะ
สำหรับชุดที่10นะคะแม่ค้าจัดไม้กาบนะต้นนี้นะคะเป็นหลวงปู่สิทธิ์นะคะด่างสวยเลยนะลูกค้านะและต้นที่2นะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัดพรพระร่วงให้1ต้นจ้าและต้นที่3นะคะต้นนี้มีชื่อว่าเพชรแดงนั่นเองค่ะส่วนต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดเจ้าพระยานาหมื่นให้อีกแล้วนะคะรุ่นนี้กำลังทยอยโตออกจากสวนนะคะซึ่ง บอกเลยว่าตอนโตนะคะสวยมากๆเลยนะคะจากพื้นนะคะเขาจะมีพื้นสีชมพูเต็มใบเลยนะคะสวยมากๆค่ะลูกค้าน่าสะสมอีกเช่นกันนะคะค่ะหน้าไม้ทั้ง4ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่10นะคะคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับโปรใน EP ที่37นี้นะคะไม่ควรพลาดทุกชุดเลยจ้า
ต่อกันที่ชุดที่11นะคะ
สำหรับชุดที่11นะคะแม่ค้าจัดยอดมงกุฎด่างสวยๆเลยให้1ต้นนะคะ ต้นที่2นะคะต้นนี้นะมีชื่อว่ามิตรไมตรีค่ะและต้นที่3นะคะต้นนี้นะอาทิตย์อุทัยนะคะใครที่รอต้นนี้อยู่นะแม่ค้าจัดมาไว้อยู่ในชุดที่11แล้วนะคะ และต้นสุดท้ายนะคะเม็ดแดงเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับพันดาวจ้าค่ะหน้าไม้ทั้ง4ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่11ค่ะ
ที่ชุดที่12นะคะ
สำหรับชุดที่ 12 นะคะ ใครที่ตามหาต้นนี้อยู่นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเท้ามหาพลนะคะ เขาจะป้ายลักษณะแบบนี้นะคะ ตอนเล็กนะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ต้นนี้เป็นไม้เก่าอีกหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ต้นที่2นะคะ แม่ค้าจัดเพชรไพฑูรย์ให้1ต้นนะคะ ต้นนี้ถ้าเลี้ยงแดดดีๆ บอกเลยว่าสีแดงมันวาวสวยมากๆค่ะ ต้นโตแล้วนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าสามารถรับไปแล้วก็เปลี่ยน ไซส์กระถางได้เลยนะคะ ต้นที่3นะคะ ต้นนี้นะแม่ค้าจัดรัตนาธิเบศให้1ต้นจ้า และต้นสุดท้ายนะคะ ต้นนี้นะมีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะ แม่ค้าจัดมาให้อีก1ต้นนะคะ ประมาณนี้นะโอ้โหติ่งใต้ใบเริ่มมาแล้วนะต้นนี้นะคะ แถมว่าต้นเล็กๆ คือแบบว่ารากเดินดีมากๆเลยค่ะลูกค้านะ ยังไงก็เลี้ยงรอดแน่นอนค่ะค่ะสำหรับหน้าไม้ทั้ง4ต้นนี้นะคะ แม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่12ค่ะ
ต่อกันที่ชุดที่ 13 นะคะ
สำหรับชุดที่13นะคะ แม่ค้าก็จัดเท้ามหาพลให้อีก1ต้นนะคะ ต้นนี้นะ ลูกค้าตอนเล็กเขาก็จะออกลักษณะป้ายเล็กน้อยแบบนี้ละค่ะ แต่ถ้าโตไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าต้นนี้คือฟอร์มสวยแล้วก็แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ลูกค้านะ และต้นที่2นะคะ แม่ค้าจัดเดือนมกราให้1ต้นค่ะต้นที่3นะคะ ต้นนี้นะคะ แม่ค้าจัดอาทิตย์อุทัยให้อีกแล้วจ้า และต้นสุดท้ายนะคะ ต้นนี้นะเป็น พันดาวนั่นเองค่ะ เม็ดแดงเริ่มมาพื้นใบนะคะ เป็นลักษณะพื้นใบกำมะหยี่เลยนะคะ ให้ลูกค้าดูใกล้ๆนะ ต้นนี้คือสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะสำหรับพันดาวเนาะหรือใครต้องการเพิ่มนะคะ ก็สามารถสั่งเพิ่มได้นะคะ ต้นนี้ถ้าไปจัดฟอร์มกอประมาณ3ต้นนะ สวยมากๆเลยค่ะลูกค้า ค่ะหน้าไม้ทั้ง4ต้นนี้นะคะ แม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่13ค่ะ
ต่อกันที่ชุดที่ 14 นะคะ
ค่ะสำหรับชุดที่14นะคะ แม่ค้าจัดสาวนครชัยศรีแผลงนะคะต้นนี้จะออกลักษณะด่างขาวและด่างเหลืองนะคะต้นนี้จะถ้าโตไปนะคะเขาจะเป็นบอนที่มีลักษณะ2เม็ดนะคะ เม็ดสีขาวและเม็ดสีชมพูจะขึ้นมาทีหลังนะคะ ลูกค้านะ ค่ะต้นที่2นะคะ แม่ค้าจัด3วังให้1ต้นจ้าและต้นที่3นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์นั่นเองค่ะ เมื่อไม้เริ่มโตนะคะ เม็ดแดงเขาจะค่อยๆขึ้นมานะคะ ลูกค้านะ ต้นนี้ก็คือ น่าสะสมอีกเช่นกันค่ะ และต้นสุดท้ายนะคะ ต้นนี้นะมีชื่อว่าจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ จะให้ดูใกล้ๆนะ เห็นไหมคะว่าเม็ดสีขาวเริ่ม ขึ้นมาแล้วนะต้นนี้ฟอร์มโตเลยนะคะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบหน้าไม้ทั้ง4ต้นนี้นะคะ อยู่ในชุดที่14ค่ะ
ถึงชุดสุดท้ายของ EP ที่ 37 นี้แล้วนะคะ มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ สำหรับชุดที่ 15 นะคะ แม่ค้าจัดนารีบุรพาป้ายให้ 1 ต้นนะคะ ก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสาวคลองหลวงนะคะ โตไปนะคะกัด สีชมพูนะคะ กระดูกเขียวนะคะ ถือว่าต้นนี้เป็นไม้ฟอร์มใบดกมากๆเลยนะคะ ต้นต่อมานะคะ ต้นนี้นะแม่ค้าจัดเพชรมณฑลให้ 1 ต้นค่ะ ไม่ใช่ 1 ต้นสิกระถางนี้มีถึง 2 ต้นด้วยกันนะคะ ลูกค้ารับไปก็สามารถจัดฟอร์มกอได้แบบสบายๆเลยจ้าและต้นสุดท้ายนะคะ แม่ค้าจัดศิลาหุ้มทองนะคะ โทนสีแบบนี้นะ ถ้าเลี้ยงไปก็สีเข้มเหมือนกันนะคะใครที่ชอบ หน้าไม้ทั้ง 4 ต้นนี้นะคะ แม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่ 15 ค่ะ
พร้อมโอน 300 บาท เก็บเงินปลายทาง 320 บาทค่ะ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายทั้ง 15 ชุดนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะถูกใจลูกค้าบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าชอบชุดไหนนะคะ สามารถโทรหรือแอดไลน์สั่งซื้อบอนสีได้ที่เบอร์ 0830541875 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ค้าจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ที่ 28 มกราคมนะคะ ทางส่วนของเรานะคะจะส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะ ระยะทางในการ เดินทางของพัสดุนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะคะ ให้ลูกค้าติดตามเลขพัสดุหลังจากที่แม่ค้าจัดส่งเรียบร้อยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหาดินผสมใบก้ามปูเพื่อปลูกบอนสีนะคะ ทางสวนของเรามีแบ่งจำหน่ายให้ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นดินผสมใบก้ามปูบดหยาบพร้อมใช้งานนะคะ เป็นการหมักโดยธรรมชาตินะคะ ซึ่งจะเกิดจากการทับถมของชั้นใบนั่นเองค่ะ ทางสวนของเรานะคะมีแบ่ง 2 ขนาดด้วยกันนะคะ ขนาด 2.5 กิโลกรัม 100 บาทรวมส่งค่ะ และอีก 1 ขนาดนะคะ 4.5 กิโลกรัม 180 บาทรวมส่งค่ะ ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปนะคะ แม่ค้าขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมวิดีโอจนถึงท้ายคลิปนี้เลยนะคะ ฝากติดตามสวนเล็กๆของเราไว้ด้วยนะคะ บ้านนะบอนสีค่ะสำหรับวันนี้แม่ค้าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ